สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาชนองค์การภาคประชาสังคม เอ็น จี โอ Thailand ครับ มือถือดีไลน์ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า สี่ ทางรายการเราครับขอเป็นส่วนหนึ่ง ในการคัดค้านบ่อนคาสิโน คัดค้าน กฎหมาย Entertainment Complex ครับ วันนี้ครับตรงกับวันที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าดูตามระเบียบวาระการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่สาม เมษายนที่ผ่านมาแน่นอนครับ วันนี้ก็จะนำเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมเพื่อพิจารณากฎหมาย Entertainment Complex แต่บรรยากาศไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ก่อนอื่นเราไปติดตามการแถลงข่าวของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเมื่อวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมานี้ก่อนเชิญครับ
มันเรื่องเกี่ยวกับ entertainment complex คือว่ามีคาสิโนในนั้น ให้ license ในนั้น ถูกกฎหมายในนั้น อ๋อในเรื่องในเรื่องของการเราเราอะไรนะคะ ไม่ไม่ใช่ใช่เราเราเราไม่ได้เราไม่ได้จะเราไม่ได้จะจะดึงไม่ได้ถอนไม่ได้ดึงกลับมานะ
ครับถ้าเราได้ฟังบทสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะ ยอมถอย แต่ไม่ถอน คำว่าไม่ถอนก็คือไม่ถอนญัตติ นะครับในการบรรจุเข้าไปแล้วในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร การที่ยอมถอยไม่ยอมถอน ญัตติออกจากสภานั้นเราไปดูเทคนิคในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรว่าเขาทำกันอย่างไรเชิญครับ
นะครับกับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมอรรถกรศิริลัทธยากรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคกล้าธรรม ผมต้องเรียนต่อท่านประธานและที่ประชุมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยผมทราบว่ามีระเบียบวาระที่มีความสำคัญแล้วผมก็อยากจะเร่งเดินทางมาที่สภาแห่งนี้เพื่อจะร่วมพิจารณานั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร นะครับตามระเบียบวาระที่อยู่ที่บนโต๊ะของทุกท่านเลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับท่านประธานครับต่อสถานการณ์ที่มีการประกาศขึ้นภาษีของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งมันส่งผลกระทบไปทั่วโลกทุกประเทศ ซึ่งแน่นอนครับประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับโดยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าเรื่องร่างกฎหมายก็มีความสำคัญ แต่เรื่องภาษีที่จะกระทบต่อพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมีความสำคัญยิ่งกว่ามากกว่าและต้องการการ ทำงานและดำเนินการจากรัฐบาลที่เร็วกว่านะครับ
ครับนี่ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับที่เอาข้อบังคับของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเปิดช่องทางให้เสนอญัตติด่วนเรื่องอะไรก็ตามนะครับเพื่อนำมา ประชุมสภาผู้แทนราษฎร แต่ญัตติเก่านั้นยังไม่ตกไปเช่นญัตตินะครับกฎหมาย Entertainment Complex นี้ก็ยังไม่ตกไป แล้วทำอย่างไรต่อครับในการประชุมสมัยหน้าก็คือตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปนะครับ รัฐบาลสามารถที่จะนำกฎหมาย ฉบับนี้นะครับ Entertainment Complex นี้มาพิจารณาได้อีกเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราประชาชนคนไทยที่ไม่เห็นด้วยเราต้องร่วมกัน คัดค้านอย่างต่อเนื่อง วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ